โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยทุกคนสวัสดีทุกโอเคสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนี่กับช่อง JETPINK อีกแล้วนะฮะก็วันเนี้ยจาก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 เอ่อจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็ทำการจบตำนานเด็กเห็นผีไปแล้วใช่ไหมวันเนี้ยผมก็ไปเจอเกมหนึ่งมาเว้ยมันเป็นเกมน่าสนใจมากมันชื่อเกมอ่าบอท Bloodhunt ป้าถ้าจำไม่ผิดอะน่าจะเป็น Bloodhunt นะคือเกม Bloodhunt เนี่ยมันจะเป็นเกมแบบ เราจะเล่นเป็นแวมไพร์ใช่ไหมแล้วก็เอาแวมไพร์ทั้งหมดยี่สิบแปดคนอะไป battle royale กันเว้ยคือแบบเหมือนมึงเอาแวมไพร์แบบยี่สิบแปดคนมาบวกกันอะแล้วก็ในนั้นอะมันก็เป็นเมืองแล้วก็เป็นเมืองพอเป็นเมืองปุ๊บอะก็จะมีคนพอเจอคนแล้วก็ต้องไปดูดเลือดคนพอดูดเลือดคนจะได้พลังพอได้พลังก็ต้องไปตีไปฆ่าไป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 ฆ่าคนอื่นพอไปฆ่าคนอื่นก็ดูดเลือดคนอื่นแล้วก็ทำเงี้ยเป็นเรื่อยๆเป็นเป็นวน loop อะเออประมาณเนี้ย ผมก็เล่นไปนิดนึงนั่นแหละก็ก็ก็ไม่ได้ประมาณสามสี่ตาโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเล่นโซโล่นะ จะรีบพูดไปไหนว่าตอนแรกเพิ่งมานึกออกว่ารีบพูดเกิน ก็นั่นแหละ แต่เกมนี้มันดีนะดิมันมันวิ่งอันนี้ผมปรับ medium มันภาพมันสวยมากนะผมปรับ medium มันนะ สไลด์ได้สไลด์สไลด์ยาวเนี่ยแต่ตัวเราแม่งแบบ ดูบนผอมๆซีดๆอะดูดิเหมือนเป็นแวมไพร์จริงๆอะ เดี๋ยวตัวเรามันจะสไลด์ได้เนี่ย สไลด์สไลด์ได้แบบสไลด์ขึ้นยังได้ดูดิ แป๊บนึง ทำให้ดูมันสไลด์ขึ้นได้ มันจะสไลด์ขึ้นได้เห็นปะสไลด์ขึ้นได้ด้วยเฟี้ยวชิบหายอะไรอะ เฮ้ยอะไรอะ ออนไลน์ไม่ชิงกัน ไอ้ปืนไอ้นี่ ปึ๊บนี่สไลด์เห็นไหมดูเอ้ยเอามาแล้วเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นอ๋อมาแล้วโอเคเลือกจุดอันนี้คือมันจะให้เลือกจุดลงนะ โอเคเราลงตรงนี้แล้วกันนี่นี่นี่ตรงนี้ เอาลงที่ Art Gallery โอเค อันนี้คือ Entity ใช่ไหมนี่คือร้านร้านปืนนี่ร้านร้านยาโอเค โอเคเลือกตัวได้ผมจะเล่นเป็นตัวไซเลนนะเพราะว่า skill มันค่อนข้างโกง ผมสำหรับผมผมว่ามันเล่นพิ้วดีตัวนี้ ตัวอื่นก็แรงนะแต่ว่าผมชอบตัวนี้มากกว่า โอเคมาแล้วเด็ดเคมีการควบคุมนับด้วยนี่ก็ครับ นี่เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้ว เกมเริ่มแมตช์แล้วเราเราต้องไปหาปืนแล้วก็ดูดเลือดคน เปิดได้ปะไม่ได้ แต่เกมนี้มันดีอย่างหนึ่งนะคือเกมนี้เวลามันแบบ อุ้ยกดผิด เกมนี้เวลามันไอเนี้ย เวลามันปีนดูดิมันจะปีนได้สูงมากเลย ปึ๊บเห็นปะปีนอย่างสูงอ่ะอันนี้อะไรเฮ้ยอันนี้มันคืออะไรอ่ะ อันนี้เป็นปืนพกใช่ไหม เวลาคลิกขวาก็จะ slow มันจะเหมือนกับเป็นการ slow ตัวเองวะ ลงรถลงรถลงรถ โอเคมันมีคนเห็นผมใช้พลังนะ เราต้องดูดเลือดเนี่ยเราต้องดูดเลือดคนนี้มาดูดเลือดหน่อย ฮ่าฮ่าโอ้สุดยอดใช้คอลุงนี่ดีจริง ประมาณเนี้ยก็เราต้องดูดเลือดคนเพื่อเป็นการแบบเก็บเก็บพลังอะเพิ่มพลังในการดูดเลือดคนเพื่อเพิ่มพลังเออ <laughs> ประมาณนั้นแหละโอเค อุ้ยชิบเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงโอเคเราจะโดดไปเดี๋ยวโดดไปตึกฝั่งตรงข้ามปึ๊บ ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้คืออะไรอะ ขวานเฮ้ยนาไม้คู่นี่หว่า ขึ้น โอเคยังไม่เจอใครตอนนี้เราก็เก็บแล้วก็ฟาร์มไปก่อน โอเคเรามีปืนระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลแล้วเราคงไม่ต้องมีอะไรน่าห่วง
Three hours later.
เดี๋ยวผมวิ่งหาอยู่คนเดียวอันนี้ก็งงเหมือนกันเฮ้ยเจอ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  เจอแล้วหนึ่ง โอเคผมเห็นมันละผมเห็นมันละ ไอ้หนูว่าไง มันแฟดมันแฟด มันแฟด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 ป่ะนี่นี่นี่ นี่ก่อนนี่ก่อนนี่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 มันแฟดมันแฟดมันแฟด ฉีดยาฉีดยาฉีดยาเร็วเร็วเร็วไปไปวิ่งวิ่งวิ่งยาไปฉีดอู้ เกือบตาย ชี่เกือบตาย มันมันมันไล่ปะวะมันน่าจะตามมา เชี่ยเมื่อกี้เกือบตายอ่ะ โอ้ใส่กอก่อนแดกเลือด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 เอาเลือดมาก่อน แดกเลือดก่อน มันอยู่ไหนวะ ยังไม่มาใช่ปะกลับมาละโอเค เชี่ยเมื่อกี้มันแฟดใส่ผมเว้ย มันแฟดเว้ยเมื่อกี้ผมมันอาจจะเป็นท่าเหมือนผมก็ได้แต่ว่าผมไม่รู้แฟดตรงผมผมอาจจะใช้ไม่ผมอาจจะใช้ไม่เป็นโอเค เมื่อกี้หาไอ้ตัวเมื่อกี้ใหม่เฮ้ย ทอมสันเอามามา อยู่ไหน ข้างบนใช่ไหมนั่นไงเจอละ เก๋าเหรอเก๋าเหรอลุงเก๋าเหรอเก๋าอุ้ยมันแฟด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 อ่ะ เฮ้ยวงผมอยู่ในผมอยู่ในวงผมอยู่ในวง อยู่ในวงผมอยู่ในวง ตายตายผมตายตายแล้วตาย โอเควิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนค่อยว่ากัน ชุลมุนมันชุลมุนอยู่ผมฮิวเลือดผมฮิวเลือดตอนนี้ทันปะวะฮิวเลือดทันเนียนปะวะ เนียนไหมเนี่ยเฮ้ยไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียน นี่หนึ่ง เฮ้ยมันแฟดมันแฟดโอ้ ดาวเรียบร้อย เรียบร้อยมันจะมันจะดูดเลือดผมปะอ่าเรียบร้อยผมตาย โอ้โหการดูดเลือดของมือนี่โอ้โห โอ้โหมันดูดเลือดมันดูดเลือดแล้ว ที่สี่ รีบมาแล้ววะเราเลือกจุดนี้ดีกว่าเอาเป็นเอ่อ Harbor Harbor รอบนี้เราลองเลือกตรงนี้มั่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออตรงนั้นก็ได้ มารอบนี้ต้องได้ที่หนึ่งเว้ยเมื่อกี้มันเมื่อกี้ <laughs> ลูกสองไม่ยิงไม่โดนสองนัดแล้วยังไงก็ไม่โดนเว้ย เราเล่นเหมือนเดิมเราเล่นไซเรนเหมือนเดิม ชายหนุ่ม ผู้เกเรเย้หน้าแม่งแบบ โอ้ยหน้าแบบ ไอ้นี่มาก หน้าแบบ หน้ามันไอ้นี่มากเลย ดูดิดูหน้าแม่งดิ โคตรแบบโคตรขรึมอะโคตรขรึม โอเคมาละ โอ้โหคำนับหนึ่งทีตอนนี้ผมว่าจะเจอคนนะ เปิดรถพยาบาล วิเลือดเลือดกับไอ้นี่โอเคโอเค โอเคเราได้เลือดมาแล้วเราได้เลือดมาแล้ว อ๋อถ้าอีมันคือแฟดใส่ส่งไฟใส่ใส่ศัตรูเว้ยเฮ้ยลุง ไม่ใช่ลุงเจ๊ขอหน่อย เจ๊ เจ๊ไม่หนีเจ๊ก็โดนอีกคนเจ๊เรียบร้อย เจ๊โดนอีกคนแล้ว เฮ้ยหลังเข้า หลังเข้า บนหัวเหรอมันขึ้นอย่างนี้คือบนหัวอ๋อมันจะอ๋อมันจะเผยตำแหน่งเหรอ น่าใช่ ออกมาดิ อ๋อนี่มันเปิดจุดอยู่เห็นปะมันจะเห็นจุดเราขึ้นแดงๆจะเป็นจุดเราขึ้นเว้ย ถ้าเราไปดูเรื่อยแล้วแบบมีคนเห็นมันจะเป็นอย่างนี้ ทำให้เรารู้ว่า ทำให้เขารู้ว่า เห็นนะมีแวมไพร์แถวนี้ โอเคเดี๋ยวเราใส่กอก่อนแล้วเข้าไปบวกเราได้ทำสั่งม่วงมาเว้ย มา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  มาแล้วอยู่ไหนไอ้ที่ยิงเมื่อกี้อยู่ไหนวะ เพิ่ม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  เข้านี่แวะแป๊บนึง แวะเสร็จแล้วโอเคปะ ปะเราออก ปึ๊บ ข้างล่างผมได้ยินเต็มเลยนี่ไงจุดจุดนี่คือไอ้นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว โหทอมสันแม่งยิงไกลว่ะ เดี๋ยววะ มันล่องหนว่ะ เราลงไปหามันเลยดีกว่าป่ะ ไปไหนนะไปไหนนะ เฮ้ยหูหูตรงนั้นเยอะเลยตรงนั้นเยอะเราเข้าไปแจมดีกว่า เฮ้ยแจมด้วยคนดิเฮ้ยแจมด้วยคนแจมด้วยคน เฮ้ยน็อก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 อีกตัวนึงอีกตัวนึงมันมีตัวนึงมีตัวนึงโอ้ยมันปาแก๊สเรียบร้อยแตกแตกแตกสองสองตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ตัวนึงอยู่ไหนวะตัวนึงอะ ไหนวะตัวนึงไปแล้ววะหนีเหรอ เฮ้ยของั้นงั้นงั้นขอเลย เดี๋ยวเราไปเอาตัวหลังต่อ มันน่าจะรอฟื้นอยู่อะเย่ มาตัวหลัง ตัวนี้พี่ขอเหมือนกันมาเอ้ยมันฟื้นมันฟื้นมันฟื้นตัวไปแล้ววะเฮ้ยครับนู่นนู่น ไม่ใช่ไม่ใช่ หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า เฮ้ยมันฟื้นตัวพอดีเว้ย ไหนวะไปไหนแล้ววะ มันฟื้นตัว ไม่ไงผมเจอแล้วผมเจอแล้ว เดี๋ยววะไปไหนแล้ววะหลังรถวะนี่กันหลังรถแอบแดกเลือดเหรอแอบแดกเลือดเหรอมานี่เลยแอบกินเลือดนี่เรียบร้อย อุตส่าห์ไว้ชีวิตนี่ไร้บุญคุณกันอย่างนี้ได้ยังไงอุตส่าห์ปล่อยเลยนะ เฮ้ยโอ้โหไอเคม่วงโหของแม่งดี ไปแล้วไปแล้วไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว เร็วเร็วขึ้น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  โอ้โหทำกันอย่างนี้ได้ยังไงอุตส่าห์ปล่อยไว้อุตส่าห์ไว้ชีวิตเลยนะรู้เปล่า <laughs> โอเคเราเฮ้ยผมเมื่อกี้เห็นมันเห็นเห็นคนปะวะ ตาฝาดปะ ไม่ฝาดไม่ไม่รู้เดี๋ยวไปดู โอ้ยเมื่อกี้ดูเดือดมาก ไม่มีเกาะเลยทีนี้เกาะหมดไม่มีเกาะ ไม่เป็นไรเว้ยเราก็แค่หาเกาะใหม่ปีนได้ปะปึ๊บ ปั๊บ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 เอ้ยมันปีนเก่งเกมนี้ผมชอบมันปีนดีมันปีนเก่งกัน เจอว่ะแป๊บนึงเปิดเซนส์ก่อน ยิงอีกรอบดิโอเคผมเจอแล้วเครื่องเสียง ข้างล่างนี่คือคนใช่ไหมเดินเดินอย่างนั้นนะคนแน่ๆ เดี๋ยวรอดูก่อน ใช่ป่าวะใช่คนปะ อ๋อไม่ใช่มันคือเจ๊มันคือเจ๊แต่เนี่ยคน ปาระเบิดว่ะปาระเบิดแก๊สมันคือระเบิดแก๊สเว้ย เฮ้ยเอ้าเชี่ยกดผิดไม่เป็นไรถึงแล้ว โอเคผมเจอแล้วเจอมาละ ลาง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 เห็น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 เอ้ย ใช้ไฟหมอกอ่ะกูเห็นนะเว้ยเห็นเหมือนกันอ่ะเอาดิ กูว่าเห็นยาแป๊บมานี่ มานี่ เร็ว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 ได้แล้วไปหนีเฮ้ยดาบดาบมาดาบมาดาบมา ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เรียบร้อยเก็บพลาด เรียบร้อยมันใช้มันมันใช้มันมันมันปลาหมอแล้วมันมองขึ้นมาเว้ยผมก็เห็นพอดีไงเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเจอเจอมันยิงเสียงจริงเว้ย ทำอะไรกันนะเฮ้ย ปาแก๊สแล้วเหรอมันมีแต่คนใช้แก๊สวะ โอ้ย ยิงเรียบร้อย ลูกซองจะสู้ทอมสันโถ นี่ ไปยังวะนึงยิงก่อน เฮ้ยมีคนเมื่อกี้แป๊บๆเดี๋ยวมันขึ้นมาแน่ๆเลย เดี๋ยวเรา ขอเวลาชำระหักคอดื่มเลือดโอ้โห ได้แล้วได้แล้วมันมีอีกมันมีอีกเห็นอยู่เมื่อกี้ แถวๆนั่นแหละไปไหนวะ อุ้ยนี่ไงเจอละ เจอมาละ เจอมาละ อุ้ยพลังฟอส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  พลังฟอสเหรอพลังฟอสเหรอพลังฟอสเหรอมานี่เลยพลังฟอสเหรอเจ๊เฮ้ยเจ๊เปล่าวะ เจ๊พลังฟอสเหรอเจ๊เรียบร้อยแดก อร่อย มีอีกมีอีกมีอีกอุ้ยคนเยอะเว้ยอ้าวลูกปั้นตกใจลูกปั้นนึกว่าคนตอนแรก sniper ไม่เอาโอเค โอเคข้างหน้าข้างหน้ามี ลงก่อน เฮ้ยชิบหายแล้วมันรู้ตำแหน่งรีบขึ้นเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหลือเหลืออีกสิบคนเหลืออีกสิบคนผมฆ่าไปห้าแล้ว เฮ้ยยะ เอ้ยชึบ โอเคเฮ้ยมันมีมันมีตรงนี้มันมีตรงนี้มันมีมันมี ใช่ป่าวะแถวๆนี้เมื่อกี้เมื่อกี้มัน mark แถวขอบวง เราเดินไปก่อนแล้วกันเราขึ้นเรารอตอนนั้นเดี๋ยวมันก็มา มันมันย้ายจุดแล้วมันย้ายจุดแล้วอยู่ข้างหน้าเราเดี๋ยววิ่งไปเฮ้ยนี่ไงนี่ผมเห็นจุดแล้ว นี่ไงใช่ปะนี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว ใช่จริงป่ะเรื่องก่อน เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเราจะยิงมัน พี่โดนโดนโดนงงงงกันดิ หาเจอเปล่า ไม่โดนอยู่ข้างล่างแล้วอยู่ข้างล่างแล้วพาแล้วสาว พาแล้วหนุ่มทำไรพวกอยู่นี่เว้ย <laughs> อยู่นี่ยิงเลยข้างบนครับ ลงมาแล้วเมื่อกี้ลงมาแล้ว ลงมาแล้วฮึบว้าวิ วิเอ้ยขออย่าเพิ่งเอาไปขอเวลานอกเอาเอามาก่อนเอามาก่อนเอามาเอามาเอา เอาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว จะเอาไอ้นี่ไง ผมจะเอาปืนไอ้เอ้ย เชี่ยเอ้ยดาว แม่งเอ้ยเมื่อกี้มันจะห่วงปืนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหลบต้องหลบ หลบหลบ มีปะวะ หลบหลบหลบเจ็ดแถวเจ็ดวิหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์แล้วฟื้นตรงนี้แล้วก็จะวิ่ง แดกเลือดแดกเลือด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 อุ้ยมามามา แต่จริงจริงโอ้ไม่ทันไม่ทันอ่ะเลือดผมน้อยเฮ้ยอย่าไป ไป อ่าตายอ่า ที่แปดเว้ย ผมได้ที่แปด ได้แต่ฆ่าไปเยอะเมื่อกี้ฆ่าไปห้า โอ้เมื่อกี้แม่งจังหวะพอดีเมื่อกี้มันเก็บปืนไม่ได้เว้ย เมื่อกี้แม่งเก็บปืนไม่ได้พอดี เมื่อกี้คือเก็บปืนไม่ได้พอดีเลยอะ เป็นอะไรที่แบบ งงๆอะเมื่อกี้แบบฮะเก็บปืนไม่ได้เมื่อกี้จะเอาปืนแล้วมันเก็บดาบให้ไง <laughs> เฮ้ยโอ้โหเวลเวล battle pass up เร็วรัวๆเลยอะ ฆ่าไปหกคน assist ไปศูนย์ โอ้โหโหเวลเวล battle pass พุ่งรัวๆทีนี้มี battle pass นะแต่ผม ไม่ได้เติมไม่มีตังค์ โอเค กด space โอเคกด space เราเราเคยได้ emote ใหม่ Battle Pass Reward เก็บ Q Q up คืออะไรอ๋อหาหาแมท โอเคสองหนึ่ง ขอไปดูก่อนว่ามีของอะไรได้ได้ของอะไรมั่ง โอเค ได้ของใหม่ว่ะมันคืออะไร
これはこれは。
คือของใหม่ อะไรก็ไม่รู้ นะ แท็บดูก่อน Customization Emote เนี่ย เอ้ย Emote ชี้หน้า โอเค นี่คืออะไร
会え て嬉しいよ。
Keeper of Elysium ไม่เกี่ยว โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ โดยรวมก็คือโคตรมัน แล้วก็แหลกเป็นบางช่วงในเวลาเดียวกัน เอ้ยแต่แม่งสนุกนะเว้ยแบบ แบบแบบวิ่งไปหาคนแล้วก็ไปดูดเลือดคนอ่ะ โคตรสนุกเลย ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เหมือนเดิมอ่ะ นะ ตามหลักอยู่แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไว้เจอกันครับผม